เก่ามากเหรอเราอะหึ เก่ามากเหรอ ไหนอาการเป็นยังไงหึ ไหนมาคุยกันหน่อยสิ เป็นอะไรคะ หืม นวดหัวนวดหัว <laughs> ทุกคนคือหนีกันหมดแล้วลูก